ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องราวอันน่าเจ็บปวดของ แอปพลิเคชันค่ายหนึ่งนะครับ คือผมจะ <coughs> ไอตัว เนี่ยครับที่ผมซื้อเพราะมันมี S Pen เอามาไว้วาดรูป ทีนี้ แอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับวาดรูปที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดณเวลานี้ ก็ คือตัวนี้ครับ Autodesk SketchBook Pro เป็น app ที่ใช้สำหรับวาดรูป ผมซื้อมาตอนนั้นจำไม่ได้ครับว่าเท่าไหร่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเวอร์ชันไปแล้ว ไม่เห็นเวอร์ชันนี้ใน store แล้ว ซึ่งเวอร์ชันที่มันเปลี่ยนไปก็คือ มาสิ คือตัวนี้นะครับ เป็น SketchBook ตัวนี้นะครับ เป็นรูปดินสอ ไม่ใช่ตัว S แล้วมันเป็นเรื่องน่าเศร้าตรงไหนเอ่ย คือสังเกตครับคำว่า Galaxy ถ้าคุณใช้ Samsung คุณจะมี Samsung Store ครับ คือมันจะใช้สำหรับในการโหลด app เหมือน Play Store ของ Google แต่ที่น่าเจ็บปวดคือ SketchBook ตัวนี้ SketchBook for Galaxy ตัวนี้นะครับ มันให้ใช้ฟรีครับ ซึ่งเครื่องมือต่างๆ เหมือน SketchBook Pro ตัวที่ผมซื้อเลย ก็ ไม่เป็นไรครับ ดีนะครับที่พวกแอปพลิเคชันพวกนี้มันราคาไม่แพงสักเท่าไหร่ ไม่งั้นคงน่าเสียดายไม่น้อย ส่วน เรื่องการใช้งานวันนี้เรามาเล่าเรื่องเศร้ากันก่อนเนาะ ส่วนเรื่องการใช้งานถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากทำเป็น แต่ถ้าไม่มีคนสนใจ ตรงนี้ผมก็ ปล่อยไปครับ ทำงานของผมต่อไปดีกว่า แต่ถ้ามีคนสนใจผมก็จะ มาแนะนำให้ได้ครับ คอมเมนต์มานะครับ สำหรับโปรแกรมสำหรับแอปพลิเคชันในการใช้สำหรับวาดรูปคือ SketchBook Pro นะครับ จริงๆใช้ไม่ยากครับ เครื่องมือมีไม่เยอะสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ Photoshop Illustrator หรือพวก โปรแกรมสร้างภาพ3มิติ ตรงนี้ไม่ค่อยจะ โหดร้ายสักเท่าไหร่ เครื่องมือน้อยเรียนรู้ได้ครับ ทำไมหน้าจอมันมืดๆล่ะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ อยู่ดีๆหน้าจอมันก็มืดลง ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ เรื่องเศร้ากับ SketchBook Pro ครับ จริงๆแล้วก็มีหลายๆตัวนะครับ อย่าง Mobile Sketch ตัวนี้ก็ เครื่องมือไม่เยอะครับ เครื่องมือน้อยมาก แต่ว่ามันจำกัดให้ วาดได้แค่แนวตั้ง แบบนี้ ไว้คราวหน้ามาดูกันนะครับว่าใช้ยังไง หรือ เซนบัต ตัวนี้ก็เป็น app สำหรับวาดรูปขาวดำนะครับ มันใช้งานได้ไม่เต็มที่เนื่องจากว่ามันที่ผมโหลดมาเป็นตัวฟรีนะครับ ไม่ใช่ full version ตัว full version ก็จะทำให้เรา ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าที่เห็นหลักๆก็คือ มันสามารถ undo ได้ครับ เมื่อเราวาดผิดเราสามารถ back กลับได้ แต่ถ้าเรา ไม่เสียตังค์ให้มัน มันจะ back ไม่ได้ ดังนั้นเราวาดห้ามผิดครับ เราจะต้องเป็นคนที่ฝีมือเทพมาก แต่ผลงานที่ออกมาของ app นี้ก็จะคล้ายๆภาพเขียน หมึกจีน ครับ มันพยายามให้ใกล้เคียง แต่ว่า ก็ไม่เหมือนสักเท่าไหร่ แล้วก็ S Note ตัวนี้ติดมากับเครื่องอยู่แล้วครับ สามารถใช้วาดใช้เขียนบันทึกได้ตามความสามารถของความเป็นโน้ตนะครับ ตระกูลโน้ตจะมีตัวนี้มาตลอดอยู่แล้ว จริงๆตัวนี้ก็ดีครับ แต่ขาดตรงส่วนที่เป็น layer ผมไม่เห็นว่ามี layer ก็เวลาวาดอาจจะยากนิดนึง ไว้ ว่างๆมาดูกันครับสำหรับตัวอื่นๆที่พูดถึง วันนี้จบแค่นี้ครับ เรื่องเศร้า ของ SketchBook Pro